หวัดดีพีท
หวัดดี
สวัสดีทุกคน
โอ้ย ลูกบอลตกลงมาได้ยังไงเนี่ย
ที่ลูกบอลมันตกลงมาก็เพราะแรงโน้มถ่วงยังไงล่ะ
แล้วแรงโน้มถ่วงคืออะไรล่ะ
แรงโน้มถ่วงคือแรงที่โลกกระทำต่อวัตถุทุกชนิดบนโลก โดยจะดึงดูดวัตถุเข้าสู่จุดศูนย์กลางของโลก ทำให้วัตถุต่างๆตกลงสู่พื้น
ทฤษฎีของวิทยาศาสตร์ล้วนเกิดจากการคิดคำนวณ โดยนำหลักการคิดของวิชาคณิตศาสตร์มาปรับใช้
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วนำคณิตศาสตร์ไปปรับใช้ยังไงล่ะ
โดยการใช้สูตรดังต่อไปนี้ F เท่ากับ m คูณ a เมื่อค่า F เท่ากับแรงภายนอกที่กระทำกับวัตถุ โดยมีหน่วยเป็นนิวตัน m เท่ากับมวลของวัตถุ มีหน่วยเป็นกิโลกรัม และ a เท่ากับความเร่งเฉลี่ย มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทียกกำลังสอง
แล้วถ้าวัตถุมีมวลต่างกันล่ะ
จากรูปเมื่อกี้นะครับ บนโลกของเราเมื่อปล่อยวัตถุมวลต่างกันณความสูงเดียวกันณเวลาตกเดียวกัน เมื่อมวลของวัตถุต่างกันเพราะแรงพยุงจะทำให้วัตถุที่มวลเบากว่าตกถึงพื้นช้ากว่า
สรุปเลยนะคะ คณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวันจึงเป็นเสมือนสะพานที่เชื่อมระหว่างคณิตศาสตร์กับชีวิตจริง ทำให้คณิตศาสตร์หลุดพ้นจากโลกที่เป็นนามธรรมมาสู่โลกที่เป็นรูปธรรม ทำให้คณิตศาสตร์เป็นเรื่องใกล้ตัว จับต้องได้ และใช้งานได้จริง ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของคณิตศาสตร์ และมีเจตคติที่ดี อย่างเช่นตัวอย่างดังต่อไปนี้
การซื้อขายของ เป็นการใช้หลักคณิตศาสตร์พื้นฐาน ได้แก่ การคำนวณในเรื่องของต้นทุนและการได้กำไร หรือ การสร้างที่อยู่อาศัย เป็นการคำนวณอัตราส่วนของพื้นที่ในการปลูกสิ่งปลูกสร้าง สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่ใช้คณิตศาสตร์ทั้งสิ้น
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของพวกเรา สาขาคณิตศาสตร์ประยุกต์ ขอบคุณค่ะ